สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศแคเรีย save ค่าไฟแค่ใช้แอร์แคเรียคนรักไม้ยืนยัน ถ้าสีงานไม้ต้องเบเยอร์ซูพรีม ซูเปอร์พาวเวอร์น้ำมันพรีเมียมสูตรใหม่จาก PTT Station
สวัสดีครับ 2 ทุ่ม 13 นาทีนะครับอยู่ด้วยกันในวันสุดท้ายของปีกับรายการข่าวค่ำ NIGHTLY NEWS สรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิง ผมพบเอกพรพงษ์เมตตาครับผู้ชมครับตอนนี้นับถอยหลังอีกไม่ถึง 4 ชั่วโมงนะครับก็จะเข้าสู่ปี 2023 แล้วบรรยากาศงานเขาดาว MONO29 PATTAYA COUNTDOWN 2023 ที่แหลมบาลีไฮจังหวัดชลบุรีจะคึกคักแค่ไหนไปติดตามกันกับคุณธิตยาเกตการผู้สื่อข่าว MONO29 ครับ
บรรยากาศตอนนี้ต้องบอกว่ายิ่งค่ำยิ่งคึกคักนะคะ ศิลปินขึ้นโชว์มอบความสนุกให้กับผู้ชมอย่างต่อเนื่องจัดเต็มค่ะ รอเวลานับถอยหลังข้ามปีนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างยิ่งใหญ่อลังการค่ะ ความสนุกภายในงาน MONO29 PATTAYA COUNTDOWN 2023 ในค่ำคืนนี้เริ่มต้นด้วยความสนุกสุดมัน และเสียงอันไพเราะของศิลปินตู่ภพธรที่สะกดให้ผู้ชมถึงกับร้องเพลงคอตาม และต่อเนื่องกันยาวๆ กับการแสดงโชว์จากศิลปินวันเดอร์เฟม เคลียร์ แองจี้ ก๊อฟเอฟฮีโร่ ซานดาร่าปาร์ค และซอนมี และศิลปินที่เหล่าอากาเซ่รอคอยคือแบมแบมค่ะ และช่วงเวลาประมาณ 21 นาฬิกาจะมีการแจกรางวัลสุดอลังการให้กับผู้ชม ที่ลงทะเบียนเข้างานตลอดทั้ง 3 วัน ลุ้นรับรถ Isuzu X Series รุ่นสปีด มูลค่า 740,000 บาท ซึ่งใครจะเป็นผู้โชคดีต้องมาลุ้นกันค่ะ นอกจากนี้นะคะในช่วงเวลาเขาดาวค่ะจะมีการจุดพลุอย่างยิ่งใหญ่ยาวนานกว่า 15 นาทีที่เวทีแหลมบาลีไฮนะคะคุณผู้ชมค่ะสามารถร่วมชมการถ่ายทอดสดนับถอยหลังฉลองปีใหม่ไปด้วยกันนะคะผ่านทางช่อง Mono29 ค่ะวันนี้ขอ Happy New Year คุณผู้ชมทุกท่านนะคะแล้วพบกันใหม่ปีหน้า 2023 ค่ะ
ค่ำคืนนี้เดี๋ยวมาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปด้วยกันนะครับแต่เตือนกันหน่อยครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่จะ pre-order เสื้อสุด Exclusive ของแบมแบมกันพิมุก My Safe Place มีแค่ 2 ช่องทางเท่านั้นนะครับก็คือเว็บไซต์ e29shop.com และเว็บไซต์ e29musicidentities.com นะครับเพราะตอนนี้มีเพจปลอมมีเว็บปลอมเยอะทีเดียวครับ สำหรับที่ประเทศไทยยังเป็นปีเก่าแต่ว่าที่นิวซีแลนด์เขาขึ้นปีใหม่แล้วนะครับบรรยากาศเป็นอย่างไรไปดูครับ หรือว่าตรงตามเวลา 18 นาฬิกาของไทยที่สะพานโอ๊กแลนด์ก็มีการประดับประดาด้วยไฟมีการจุดพลุแบบนี้ที่สกายทาวเวอร์ที่สูงกว่า 320 เมตรสวยงามตระการตานะครับมีการจุดพลุประมาณ 3,500 นัดเป็นเวลานาน 5 นาทีการแสดงพลุไฟต้อนรับปีใหม่นี้เขาเตรียมงานนานถึง 6 เดือนครับท่ามกลางนักท่องเที่ยวอุ่นหนาฝาคั่งทั้งชาวนิวซีแลนด์และชาวต่างชาติหลายหมื่นคนเลยครับ ผ่านมาประมาณ 1 สัปดาห์แล้วนะครับสำหรับการที่นายประสิทธิ์เจียวกกพยายามจะหนีออกจากศาลล่าสุดทางกรมราชทัณฑ์เผยผลการตรวจสอบบอกว่าไม่มีเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องที่พาหลบหนีเลยพบแค่เจ้าหน้าที่ละหลวมเท่านั้นครับ นายอายุธสินทบพันธ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ชี้แจงว่าในวันเกิดเหตุที่เรือนจำก่อนที่นายประสิทธิ์จะถูกนำตัวออกไปจากศาลออกไปที่ศาลนะครับนายประสิทธิ์เนี่ยนั่งอยู่ใกล้กับลังไม้เก็บกุญแจเพียงลำพังไม่ได้มีผู้ช่วยผู้คุมหรือว่าเจ้าหน้าที่พัสดีอยู่ใกล้ๆทำให้สามารถฉวยโอกาสคว้าเอาลูกกุญแจที่ซ่อนอยู่ด้านในกล่องเอาไปซ่อนในหน้ากากอนามัยนะครับก่อนจะเอาไปใช้ไขข้อเท้าตัวเองที่ห้องน้ำที่ศาลการหลบหนีนี้จึงถือว่าเป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดในวันเกิดเหตุแต่ก็ยังเป็นการกระทำของนายประสิทธิ์เพียงผู้เดียวเบื้องต้นยังไม่พบว่ามีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ที่มีส่วนเกี่ยวข้องพาหนีแต่หลังจากนี้จะสอบวินัยเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ทั้งหมดโดยจะลงโทษทางวินัยและอาญาโดยไม่มีการละเว้นครับ ประเทศกัมพูชาประกาศยุติการค้นหาผู้สูญหายจากเหตุไฟไหม้คาสิโนที่ปอยเปตนะครับพร้อมกับรายงานว่ามีผู้เสียชีวิต 26 รายในจำนวนนี้เป็นคนไทยถึง 25 รายขณะที่ทางการไทยประกาศว่ายังมีคนที่สูญหายเกือบ 50 คนครับ ทางการประเทศกัมพูชาประกาศยุติการค้นหาผู้สูญหายที่อาจจะติดค้างภายในอาคารคาสิโนแกรนด์ไดมอนด์เมืองปอยเปต ได้สรุปยอดผู้เสียชีวิตด้วยนะครับมี 26 ราย ด้านนายธวัชชัยบุญแสงปลัดอาวุโสอำเภออรัญญประเทศรักษาราชการแทนในอำเภออรัญญประเทศและผู้อำนวยการศูนย์ได้นำเจ้าหน้าที่รอรับเรื่องและอำนวยความสะดวกให้กับญาติในการตรวจสอบรายละเอียดบุคคล โดยวันนี้มีญาติของผู้เสียชีวิตนำหลักฐานมาติดต่อขอรับทรัพย์สินส่วนตัวของผู้เสียชีวิตกว่า 10 รายและขณะนี้เหลือผู้สูญหายที่มีญาติมาแจ้งเอาไว้ที่ศูนย์อีก 49 รายที่ยังหาไม่พบในปัจจุบันครับ หลังจากที่จีนประกาศจะเปิดประเทศ 8 มกราคมปีหน้านะครับทำให้หลายประเทศออกมาตรการรองรับคนที่จะเดินทางมาเนื่องจากความกังวลเรื่องการระบาดของโควิด -19 ล่าสุดทางสาธารณสุขไทยก็เตรียมจะเสนอให้มีข้อกำหนด 4 ข้อด้วยกันครับ มาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขจะเสนอในวันที่ 5 มกราคมประกอบด้วย 1 คนที่เดินทางเข้าไทยทุกคนจะต้องมีประวัติรับวัคซีนโควิด -19 อย่างน้อยคนละ 2 เข็ม 2 คนที่เดินทางทุกสัญชาติที่มีต้นทางมาจากจีนจะต้องมีประกันสุขภาพที่ครอบคลุมการรักษาโควิด 3. มีผลการตรวจโควิดอย่างน้อยเป็นลบด้วย ATK นะครับก่อนถึงไทย 48 ชั่วโมง และ 4. ขอความร่วมมือผู้เดินทางปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคก็คือใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างและล้างมือ ขณะเดียวกันกรมควบคุมโรคจะจัดจุดสุ่มตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยวิธี RT-PCR สำหรับคนที่เดินทางเข้าประเทศที่สนามบินระหว่างประเทศครับ คุณผู้ชมท่านไหนที่มีแผนจะซื้อสินค้าอย่าลืมนะครับว่าเดี๋ยวเราจะมีโครงการช็อปดีมีคืนเอาไปลดหย่อนภาษีได้เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปค่าน้ำมันก็ใช้ได้นะครับ ที่ปั๊มน้ำมันแถวศาลายานะครับมีการซักซ้อมการออกใบกำกับภาษีกรอกหมายเลขทะเบียนรถและบัตรประชาชนบนโปรแกรมสำเร็จรูปที่ต่างจากการออกใบกำกับภาษีร้านค้าทั่วไปเพราะว่าจะต้องบันทึกปริมาณและเงินค่าน้ำมันในระบบป้องกันการทุจริตโดยบริษัทได้เตรียมความพร้อมทุกสาขารองรับการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีตามมาตรการช็อปดีมีคืนปี 2566 หลังกรมสรรพากรส่งหนังสือแจ้งบริษัทเกี่ยวกับการขยายขอบเขตให้รายจ่ายค่าน้ำมันสามารถใช้สิทธิ์ได้เป็นครั้งแรก ผู้ใช้น้ำมันสามารถขอใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบจากปั๊มที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มตามโครงการช็อปดีมีคืน 2566 ตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับ 1 มกราคมจนถึง 15 กุมภาพันธ์ครับ พักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้าก็10 สตาร์บันเทิงเดี๋ยวมาฟังกันว่ามีเรื่องอะไรที่น่าจับตากับคุณญี่ปุ่นณภัทรครับ
Happy New Year คุณผู้ชมด้วยนะคะ ขอให้เป็นแบบปีที่ดีของทุกๆคนเลย ขอให้ทุกๆคนเนี่ยรวยๆเฮงๆ ตลอดไปเลยก็ได้ค่ะ
ปีใหม่นี้เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย แล้วปีหน้าครับมาเจอกันที่โมโนครับกับชะตาชะตาครับ
สวัสดีปีใหม่แฟนๆช่อง Mono29 นะคะ คิดอะไรก็ขอให้สมหวัง
ปีใหม่นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม
มีความสุขมากๆนะคะเฮงๆปังๆรวยๆค่ะ
ปีใหม่นี้นะคะก็ขอให้ทุกคนแบบว่ามีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ
คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าจนอย่าเจ็บขอให้อยู่ยั่งยืนยาว
ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ Happy New Year นะครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะแฟนๆโมโนทุกๆคนนะคะ
ขอให้สมปรารถนานะคะเฮงๆรวยๆนะคะขอให้สุขภาพของทุกคนแข็งแรงนะคะ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่นะครับชาวโมโน29ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ในปีใหม่นี้นะฮะทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับมีความเจริญนะฮะ
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะคะ Happy New Year นะคะ
สวัสดีปีใหม่
ดีน่าโทนิวน้ำเต้าหู้ออร์แกนิก ฟันโอ feel ไหนก็ได้ฟันต้องฟันโอ ดอกบัวคู่ รังนกไทย ยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีน
สวัสดีค่ะ วันสุดท้ายของปี 2022 แล้วนะคะ มาอยู่ด้วยกันกับ Gossip Star บันเทิงและญี่ปุ่นนภัสค่ะ รวมไปถึงนะคะ วันนี้ค่ะเป็นวันที่ 3 วันสุดท้ายแล้วสำหรับมหกรรมความบันเทิง Mono 29 พัทยา Countdown 2023 บอกเลยค่ะวันนี้ว่านักท่องเที่ยวแฟนคลับรวมไปถึงศิลปินมากันเพียบค่ะ ยิ่งใหญ่สมกับเป็นงานประจำปีกับค่ำคืนสุดท้ายของมหกรรมความบันเทิงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ Mono 29 พัทยา Countdown 2023 ในคืนนี้ค่ะก็มีความสนุกอัดแน่นแบบจุใจ ไม่น้อยไปกว่า 2 วันแรกเลย เพราะว่ามีศิลปินทั้งไทยแล้วก็ไอดอลเกาหลีค่ะ ต่างมามอบความสนุกและความประทับใจในการเฉลิมฉลองสุดยิ่งใหญ่ โดยไฮไลท์คืนนี้ฝั่งเกาหลีก็มีแบมแบมกันพิมุก และ 2 ศิลปินสาวซันดาราพาร์คและซอนมีเสิร์ฟความสนุกแบบจัดเต็มก่อนข้ามไปยังปีใหม่ 2023 ด้วยกันค่ะ
เราอยากเห็น moment ที่คนมีความสุขก็พอแล้วฮะ enjoy กับทุกโชว์ในค่ำคืนนี้มีหลาย ๆ ศิลปินที่ผมเองก็ชื่นชมอยากรอดู ตื่นเต้นมาก ๆ ครับ แล้วก็ดีใจที่ได้มาอยู่บนเวทีที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ขอบคุณ Mono29 มาก ๆ ครับ
และมาย้ำกันอีกครั้งนะคะ กับเสื้อยืดสุด Exclusive รุ่น My Safe Place ที่ดีไซน์โดยแบมแบม ใครที่ pre-order กันไว้มารับได้ค่ะ ที่บูธ E29 Music and Showbiz ส่วนการเข้างานค่ะ สามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน E29 ทั้งในระบบ iOS และ Android เพื่อรับ QR Code ในการเข้าชมนะคะ มาพูดถึงปี 2565 ที่ผ่านมาคุณผู้ชมค่ะวงการบันเทิงเนี่ยสูญเสียบุคคลสำคัญไปเยอะมาก วันนี้ Gossip Star บันเทิงนะคะเลยรวบรวมดาวดับลับฟ้าให้เราได้คิดถึงกันค่ะ
เริ่มต้นปี 10 มกราคม วงการเพลงลูกทุ่งสูญเสียสอนเพชรสอนสุพรรณนักร้องลูกทุ่งระดับตำนาน เสียชีวิตในวัย 73 ปี จากการติดเชื้อไตวาย และเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอ วงการเพลงลูกทุ่งเศร้าอย่างต่อเนื่อง 12 มกราคม สิ้นครูเพลง เจ้าของฉายาราชาเพลงแหล่ไวยพจน์เพชรสุพรรณวัย 79 ปี 16 มกราคม อดีตดาราหนุ่มชื่อดัง ไมเคิลภูพาร์ตเสียชีวิตในวัย 50 ปี หลังป่วยซึมเศร้านานกว่า 2 ปี 19 กุมภาพันธ์ ธรรมรัตน์นาคสุริยะ นักร้อง พิธีกร นักแสดง นักพากย์ชาวไทย คุณพ่อของเหมียวปวันรัตน์ติดเชื้อโควิด -19 เสียชีวิตในวัย 87 ปี 20 กุมภาพันธ์ ศิลปินแห่งชาติ เศรษฐาศิรัชฉายา เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอดในวัย 77 ปี 26 กุมภาพันธ์ นักแสดงสาวชื่อดัง แตงโมภัทรธิดา วัย 37 ปี พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเสียชีวิต ท่ามกลางความเศร้าเสียใจของครอบครัว และเพื่อนๆ รวมทั้งแฟนคลับ 10 มีนาคม สิ้นพระเอกรุ่นใหญ่ในตำนาน เอกสรพงษ์ชาตรี เสียชีวิตวัย 73 ปี ด้วยโรคมะเร็งปอด 25 เมษายน อดีตนางแบบชื่อดัง ติ๋มเพ็ญพรไพฑูรย์จากไปอย่างสงบแล้วในวัย 67 ปี หลังป่วยโรครุมเร้า 26 เมษายน วงการเพลงสูญเสียนักร้องเสียงหวาน รังสียาบรรณกร เจ้าของเพลงดังอย่างรักต้องห้าม เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับอายุ 79 ปี 25 พฤษภาคม เฉลิมวงศ์พิมพ์ ผู้กำกับชื่อดัง เสียชีวิตอย่างกระทันหัน ผลงานที่ผ่านมาเคยกำกับหนังดังอย่างเจ็ดประจันบาน ขุนศึก ตะเคียน ลำระเบิดเมือง 5 มิถุนายน พระเอกดังสุริยาชินพันธ์ เสียชีวิตในวัย 69 ปี หลังป่วยหลายโรครุมเร้า 10 กรกฎาคม วงการตลกสูญเสียโป้งเหน่งเชิญยิ้มในวัย 59 ปี ท่ามกลางความเศร้าเสียใจของครอบครัว เพื่อนตลกและแฟนๆ ไม่น้อย 18 กรกฎาคม ช็อกกระทันหันเมื่อซันนี่ยูโฟ อดีตสมาชิกวงบอยแบนด์อย่างยูโฟ เสียชีวิตที่คอนโด คาดว่ามาจากโรคประจำตัว 27 กรกฎาคม วงการตลกสูญเสียอีกครั้ง เมื่อน้าเฉื่อยระเบิดเถิดเทิง เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอด 1 สิงหาคม ช็อกวงการบันเทิงอีกครั้ง เมื่อวีรยุทธ์อุรสโอชา อดีตพระเอกชื่อดัง เสียชีวิตในบ้านพัก 18 สิงหาคม พระเอกตลอดกาลอย่างอาแอดสมบัติเมธินี จากไปอย่างสงบ 15 กันยายน นับว่าเป็นข่าวการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการบันเทิงไทย กับการจากไปของหม่อมน้อย หม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล ผู้กำกับภาพยนตร์ ละครโทรทัศน์ ละครเวที และยังเป็นบรมครูทางการแสดง ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบในวัย 68 ปี ด้วยโรคมะเร็งปอด 11 ตุลาคม เด่นดอกประดู่ อดีตตลกชื่อดัง เสียชีวิตในวัย 80 ปี 28 ตุลาคม ตะนิรัติสัยกัญจารึกทายาทกันตนา นักแสดง ผู้จัดผู้ผลิต และผู้กำกับละครโทรทัศน์ และภาพยนตร์ชาวไทย ได้เสียชีวิตลงแล้วด้วยวัย 61 ปี 2 พฤศจิกายน ถือเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งของวงการบันเทิง นักแสดงรุ่นใหญ่ปิยะตระกูลราช ได้เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งในวัย 68 ปี 27 พฤศจิกายน ลินดาคาทันเจริญ เสียชีวิตอย่างสงบด้วยอายุ 66 ปี หลังจากที่ล้มป่วยมานานกว่า 10 ปี
Gossip Star บันเทิงขอไว้อาลัยให้กับดาวทุกดวงอีกครั้งนะคะเอาล่ะค่ะและปลายปีแบบนี้ค่ะใครที่ยังไม่มีของขวัญนะคะเรามีมาแนะนำกันแบบที่ผู้ใหญ่ทานได้เด็กทานดีค่ะ
วันนี้ทิพย์ขอแนะนำค่ะบอนแบกเครื่องดื่มรังนกแท้สำเร็จรูป คัดสรรรังนกแท้ๆมาอย่างดีค่ะ แถมผ่านกรรมวิธีการผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย และก็ถูกสุขลักษณะค่ะ ไม่เจือสีไม่ใส่วัตถุกันเสียแถมเก็บได้นานโดยที่ไม่ต้องแช่เย็น จะทานแบบแช่เย็นก็สดชื่น หรือจะทานแบบอุ่นก็ดีไปอีกแบบค่ะ ทิพย์ขอเปิดฝาให้คุณผู้ชมดูเลยนะคะ 1 2 3 ว้าว เปิดง่ายมากๆค่ะ ขอชิมให้คุณผู้ชมได้ดูรสชาติกันนิดนึงนะคะ ตักคำใหญ่ ๆ แบบนี้เลย รสชาติดีเลยค่ะ ทานง่ายไม่มีกลิ่นคาว และโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ค่ะ เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปบอลแบกสูตร 100% จากถ้ำธรรมชาติ ซื้อ 3 แพ็คมี 18 ขวดวันนี้แถมฟรีทันทีอีก 2 แพ็ครับเพิ่มไปอีก 12 ขวด รวมเป็น 30 ขวดในวันนี้ค่ะ ปกติราคาเต็มอยู่ที่ 2,250 บาท แต่ช็อปกับเราวันนี้จ่ายเพียงแค่ 1,350 บาทเท่านั้น รังนกแท้ๆ ราคานี้ต้องรีบกดโทรมาเลยนะคะ ที่ 02-100-7066 ค่ะ
รีบโทรมาได้ตอนนี้เลยนะคะส่วนใครที่ยังไม่มี plan เขาดาวหรือว่าไปไหนให้เราอยู่เขาดาวกับทุกคนได้ถูกไหมคะแบงค์
ใช่ครับใครที่อยู่แถวพัทยาไปกันได้ที่แหลมบาลีไฮ
ใช่แล้ว ค่ะ
ส่วนถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ไปสามารถกดมาได้เลยช่องโมโน
ใช่แล้ว
29
ใช่แล้วมีพวกเรานะคะอยู่เขาดาวเป็นเพื่อนเพราะว่าเดี๋ยวเรากลับไปเนี่ยก็จะไปนั่งดูเนี่ยแหละเขาดาวไปพร้อมๆกันในปีนี้
ครับ ครับขอบคุณนะครับคุณญี่ปุ่นครับ
ยินดีค่ะ
คุณผู้ชมครับช่องทางออนไลน์ยังมีให้หลากหลายช่องทางนะครับที่ติดตามข่าวสารและกิจกรรมดีๆกันได้นะครับทั้งหมดนี้คือข่าวค่ำ Nightly News สรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงผมแบงค์พบเอกครับ
ญี่ปุ่นนภัสค่ะ
เราสองคนต้องขอขอบคุณทุกการติดตามทุกการสนับสนุนตลอดปีที่ผ่านมานะครับแล้วเจอกันใหม่ปีหน้าสำหรับคืนนี้สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ